ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ครับ อัปเดตคุณสมบัติล่าสุดสำหรับคนที่จะมีโอกาสได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทในปี 67 ใครจะได้บ้าง อันนี้เป็นคำถามที่คุณผู้ชมถามมานะครับ ก็ไปตามข่าวมาให้แล้ว กฎเกณฑ์ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่จะมีโอกาสได้รับเงินดิจิทัลเนี่ยในเดือนพฤษภาคม หากว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ จะต้องอายุ 16 ปีขึ้นไป มีรายได้ไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือน และมีเงินในบัญชีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งจะต้องใช้สิทธิ์นี้ในอำเภอที่อยู่ตามบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ หากคุณอยู่ในเงื่อนไขนี้ก็มีโอกาสได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทในเดือนพฤษภาคมนี้ แต่จะเปิดการลงทะเบียนก่อนมีนาคมนี้นั่นเองนะครับ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินดิจิทัลก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ